สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากเวเนซุเอลานะครับพวกเขาได้ตกลงขยายข้อตกลงร่วมทุนกับบริษัทน้ำมันจากรัสเซียออกไปอีก 15 ปี ซึ่งเป็นการตอกย้ำความเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์นะครับ ในขณะที่ทางด้าน ผู้นำของเวเนซุเอลาอย่างนิโคลัส มาดูโรนั้นก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหา หลังจากที่ถูกขึ้นบัญชีดำเป็นกลุ่มก่อการร้ายของสหรัฐ บอกว่านี่เป็นเรื่องโกหกนะครับแล้วก็ต้องการที่จะแทรกแซงการเมืองภายในเวเนซุเอลา ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามชมติดตามฟังกันนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate กันก่อนท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ ที่ผมนั้นได้นำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังติดตามรับชมรับฟังกันในทุกๆวันนะครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นนั้น มีการรายงานข่าวนะครับว่า รัฐสภาของเวเนซุเอลา ได้อนุมัติการขยายความร่วมมือในกิจการร่วมทุนเป็นเวลา 15 ปี ระหว่าง PDVSA ซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจน้ำมันของเวเนซุเอลา และทางด้าน ฝั่งของ บริษัทน้ำมัน Roszarubezhneft ซึ่งเป็นบริษัทน้ำมันของรัสเซีย การอนุมัติการขยายระยะเวลาดังกล่าวซึ่งประกาศไปเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมาจะอนุญาตให้กิจการร่วมทุนที่ดำเนินงานในแหล่งน้ำมันทางตะวันตกของเวเนซุเอลาดำเนินต่อไปจนถึงปี 2041 โดยฝ่ายนิติบัญญัติประเมินปริมาณน้ำมันดิบที่จะผลิตได้ตลอดช่วงเวลาดังกล่าวที่ประมาณ 91 ล้านบาร์เรลและคาดการณ์ว่ามูลค่าการลงทุนราว 616 ล้านดอลลาร์สหรัฐซึ่งการเคลื่อนไหวนี้เป็นไปตามกรอบความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ในวงกว้างที่ลงนามโดยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียและประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรผู้นำของเวเนซุเอลาเมื่อช่วงต้นปีนี้ สำหรับบริษัทน้ำมันจากรัสเซียนั้นก่อตั้งขึ้นในปี 2020 หลังจากที่สหรัฐได้ใช้มาตรการการคว่ำบาตรต่อบริษัทในเครือ 2 แห่งของรอสเนฟซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจน้ำมันของรัสเซียโทษฐานที่ช่วยทำตลาดน้ำมันดิบของเวเนซุเอลา ส่งผลให้รอสเนฟต้องถอนตัวออกจากประเทศบริษัทที่ตั้งขึ้นใหม่นี้เป็น ของรัฐบาลรัสเซียจึงได้เข้าซื้อกิจการและสินทรัพย์ของรอสเนฟในเวเนซุเอลาในทันทีทำให้รัสเซียสามารถรักษาการดำเนินงานในภาคส่วนนี้เอาไว้ได้ กิจกรรมหลัก ของ Zarubezhneft นั้นคือการสำรวจพัฒนาและการดำเนินงานแหล่งน้ำมันและก็ก๊าซที่ไม่ใช่ของรัสเซียรวมถึงการออกแบบก่อสร้างและดำเนินงานโรงกลั่นน้ำมันฟาร์มถังเก็บน้ำมันและระบบท่อส่งน้ำมันนอกจากนี้ยังมีประยุกต์ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงของรัสเซียเพื่อพัฒนาแหล่งน้ำมันการทดสอบและการส่งออกวิธีการทางเทคโนโลยีขั้นสูงที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มการกู้คืนน้ำมันรวมถึงการดำเนินงานด้านการส่งออกและนำเข้าสำหรับการจัดหาอุปกรณ์เทคโนโลยี ทั้งรัสเซียและเวเนซุเอลาต้องเผชิญกับมาตรการการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกมานานหลายปี โดยเวเนซุเอลาได้รับผลกระทบจากมาตรการของสหรัฐที่พุ่งเป้าไปที่ PDVSA และระบบการเงินและเจ้าหน้าที่ระดับสูง ขณะที่รัสเซียเผชิญกับมาตรการการคว่ำบาตรที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งในยูเครนตั้งแต่ปี 2014 เวเนซุเอลายังคงเป็นหนึ่งในพันธมิตรที่แสดงจุดยืนสนับสนุนรัสเซียอย่างเปิดเผย โดยประณามการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกต่อรัสเซียอย่างสม่ำเสมอ และขยายความร่วมมือทางการทูตและเศรษฐกิจในหลายภาคส่วน การขยายความร่วมมือด้านน้ำมันนี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่มีการเพิ่มแรงกดดันจากสหรัฐต่อเวเนซุเอลา ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา กระทรวงกลาโหมของสหรัฐหรือว่าเพนตากอนได้ส่งเรือรบไปประจำการในทะเลแคริบเบียนและดำเนินมาตรการโจมตีเรือขนาดเล็กที่ถูกกล่าวหาว่าเกี่ยวข้องกับการลักลอบค้ายาเสพติดจากเวเนซุเอลาซึ่งเป็นประเด็นที่สร้างความขัดแย้งขณะที่ทำเนียบขาวนั้นยังคงยืนยันว่าประธานาธิบดีนิโคลัสมาดูโรเป็นผู้ปกครองที่ผิดกฎหมายและเชื่อมโยงกับกลุ่มอาชญากรค้ายาซึ่งเป็นการกระตุ้นการคาดการณ์ถึงความเป็นไปได้ที่จะเกิดการปฏิบัติการทางทหารโดยตรงในอนาคต ในขณะที่รัฐบาลเวเนซุเอลาได้ออกแถลงการณ์นะครับเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ปฏิเสธการกำหนดให้เครือข่ายยาเสพติดที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นองค์กรก่อการร้ายโดยสหรัฐว่าเป็นเรื่องโกหกไร้สาระท่ามกลางการเสริมสร้างกำลังทางทหารครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาในน่านน้ำทะเลแคริบเบียน กระทรวงการต่างประเทศของเวเนซุเอลาระบุในแถลงการณ์นะครับว่าเวเนซุเอลาปฏิเสธอย่างเด็ดขาดอย่างหนักแน่นและอย่างสิ้นเชิงต่อเรื่องโกหกครั้งใหม่ที่ไร้สาระจากรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐอย่างมาโก รูบิโอซึ่งกำหนดให้คาเทลเดโลสโซเลส ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นองค์กรก่อการร้าย เพื่อใช้เป็นเหตุผลในการแทรกแซงเวเนซุเอลาอย่างไม่ชอบธรรมและผิดกฎหมาย โดยคาเทล เดโลสโซเลสนั้น ถูกสหรัฐขึ้นบัญชีในฐานะองค์กรก่อการร้ายต่างชาติมีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ซึ่งเปิดช่องทางไปสู่การใช้แรงกดดันรูปแบบใหม่จากสหรัฐต่อประธานาธิบดีนิโคลัส มาดูโรผู้นำฝ่ายซ้ายของเวเนซุเอลา รัฐบาลของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ อ้างว่ากลุ่มลับดังกล่าวอยู่ภายใต้การบริหารงานของนิโคลัส มาดูโรอย่างไรก็ตามยังไม่มีการเผยแพร่หลักฐานใดๆต่อสาธารณชนเพื่อสนับสนุนข้อกล่าวหาที่ว่ามาดูโรมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ การกำหนดสถานะเป็นกลุ่มก่อการร้ายเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญของสหรัฐเพื่อต่อต้านยาเสพติดและการอพยพผิดกฎหมายจากลาตินอเมริกา สหรัฐนั้นได้ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินที่ใหญ่ที่สุดของโลกและกำลังทหารอื่นๆเข้าประจำการในน่านน้ำทะเลแคริบเบียนซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญต่อต้านยาเสพติดของรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์แต่เจ้าหน้าที่ ในเวเนซุเอลานั้นสงสัยว่าสหรัฐนั้นกำลังดำเนินการเพื่อโค่นล้มนิโคลัส มาดูโรผู้นำฝ่ายซ้ายของเวเนซุเอลา ตามการรายงานนั้นบอกว่ากองกำลังสหรัฐได้สังหารประชาชนไปแล้วอย่างน้อย 83 รายจากการโจมตีทางอากาศต่อเรือที่ถูกกล่าวหาว่าขนส่งยาเสพติดในน่านน้ำสากลนับตั้งแต่เดือนกันยายนตามตัวเลขที่มีการเผยแพร่ต่อสาธารณะ อย่างไรก็ตามยังไม่มีการเผยแพร่หลักฐานใดๆต่อสาธารณะที่ระบุว่าเรือเหล่านั้นมียาเสพติดจริงด้วยการเสริมกำลังทหารครั้งใหญ่ในทะเลแคริบเบียนรวมถึงเรือบรรทุกเครื่องบินการกำหนดสถานะกลุ่มก่อการร้ายจะช่วยให้มีการคุ้มครองทางกฎหมายในการเพิ่มแรงกดดันต่อทางการเวเนซุเอลา มาโก รูบิโอนั้นได้กล่าวเมื่อวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ว่าคาเตลเดโลสโซเลสมีส่วนรับผิดชอบต่อความรุนแรงของการก่อการร้ายทั่วทั้งซีกโลกตะวันตกนะครับขณะที่รัฐบาลของโดนัลด์ทรัมป์ยังได้ให้ข้อมูลคลุมเครือว่าเต็มใจที่จะดำเนินการไปไกลเพียงใดในเวเนซุเอลาการเสริมกำลังทหารครั้งใหญ่และการสังหารผู้คนบนเรือเล็กอย่างสม่ำเสมอได้สร้างความหวาดวิตกทั้งยังกระตุ้นให้เกิดความกังวลในสหรัฐว่ากองทัพสหรัฐนั้นอาจจะกำลังละเมิดกฎหมายในขณะที่สายการบิน 6 แห่งได้ประกาศยกเลิกเที่ยวบินไปยังเวเนซุเอลาเนื่องจากความกังวลด้านความปลอดภัยขณะที่องค์กรบริหารการบินแห่งชาติของสหรัฐหรือว่า FAA ได้ออกประกาศนะครับเพื่อเรียกร้องให้เครื่องบินพลเรือนในน่านฟ้าเวเนซุเอลาใช้ความระมัดระวังเนื่องจากว่าสถานการณ์ความมั่นคงที่แย่ลงและอาจจะมีกิจกรรมทางทหารที่เพิ่มขึ้นหรือว่ารอบๆเวเนซุเอลา นั่นเป็นเรื่องราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับในทุกๆวันท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับเข้ามาแล้วท่านสามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนกันได้เพียงแค่เดือนละ100 บาทเท่านั้นเองหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนนะครับผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยบัญชีออมทรัพย์นะครับเลขที่บัญชีก็ 169 342 5111 นะครับ 169 342 5111 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะทำให้ท่านนั้นร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ